บริษัท EduPLOYS Game and Toy จำกัด สมาคมเกมกระดานและของเล่นเพื่อการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม เสนอ EduPLOYS Champ of the Champ Thailand 2024 รายการที่จะเฟ้นหาสุดยอดนักแข่งเกมกระดานเพื่อการศึกษา Crossword AMAT คำคม จากทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยกว่า 10,000 คน และจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็น EduPLOYS Champ of the Champ 2024 คนแรกในประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ทุนการศึกษา และทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัย รวมมูลค่ากว่า 700,000 บาท เส้นทางหาแชมป์คนที่ 2 คนที่ 3 และคนที่ 4 เต็มไปด้วยบรรยากาศความจริงจัง และความมุ่งมั่นที่จะตีตั๋วเข้าไปในศึก Champ of the Champ และนี่คือผู้ชนะคนที่ 2 ตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวิปินชา อนุพลวรกิจ จากโรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา ณัฐพงษ์จันทิพย์ จากโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม จังหวัดอุดรธานี นิตยาปนามสา จากโรงเรียนลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ชนะคนที่ 3 ตัวแทนภาคใต้ วชิรวิทย์เองชวน จากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง อันวาเตะหนอน จากโรงเรียนกันตังพิทยากรจังหวัดตรัง พิรนันทองศักดิ์ จากโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษกจังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้ชนะคนที่ 4 ตัวแทนจากภาคตะวันออกและภาคกลาง กฤษณพงษ์จันทร์โชติเสถียร จากโรงเรียนสวนกุหลาบกรุงเทพมหานคร นรินทร์แซ่เหง จากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ วนิดามณีจันทร์ จากโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ จังหวัดราชบุรี
ก็อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้ดีๆนะคะ หนูรออยู่
ระวังตัวนะครับ อย่ามาเล่นกับระบบ ไว้เจอกันนะครับ แล้วเจอกัน Champ of the Champ สู้ๆครับบัง
เพียนว่าสุดยอด
และลีนสู้สู้
เนื่องจากแป้งชอบคุณบิวกินมาก เราก็เลยจะฝากประโยคนี้ไปถึงแป้งค่ะว่า สู้ๆนะแป้ง ฉันรอมานานแล้ว
ยินดีกับแชมป์ทั้ง 12 คนที่ได้ตีตั๋วสู่ศึก Champ of the Champ ในครึ่งทางแรก และยังมีอีก 4 สนามที่กำลังจะเกิดขึ้น มาลุ้นกันว่าที่ว่างอีก 12 คนจะเป็นใคร โปรดติดตาม